ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า High นะครับตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะรถสีแดงฉ่ำๆนะครับโดดเด่นเป็นสง่าเลยนะสีเนี่ยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไม่มีร่องรอยเลยนะครับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะฮะเลขไมล์ปัจจุบัน แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ เป็น หนึ่งจุด ห้า High ปี สองพันสิบเก้า นะนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะฮะกันแดดกันฝนนะสะดวกสบายนะครับได้ออปชั่นมาล้นๆหนักๆนะเป็นตัวท็อปนะฮะมาดูกันที่ตัวรถเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตพาชมรอบคันก่อนได้ไหมนะฮะว่ารถสีสวยฉ่ำขนาดนี้นะ โอ้โหตัวจริงเงามากนะลูกค้าผมบอกเลยนะฮะ นี่กล้องผมมันครึ้มแดดครึ้มฝนอยู่นะฝนกำลังจะตกนะไม่รู้จะปรับใส่แฟลชเปิดแฟลชปิดแฟลชนะลูกค้า นะฮะ ฟ้ากำลังร้องนะแต่รถสวยต้องรีบรีวิวให้ลูกค้าดูนะใครสนใจนะชมให้จบคลิปนะผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มค่าเน็ตแน่นอนนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะขออนุญาตเริ่มที่ด้านหน้านะฮะ คันนี้นะ หนึ่งจุดห้า High นะครับได้เป็นตัวหน้าใหม่นะลูกค้านะฮะไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์มาให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับพร้อม Daytime Running Light มาให้แล้วนะแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะกระจังหน้านะครับเป็น Piano Black นะนี่ฮะพร้อมกับตัวสีเนี่ยนะดูกลมกลืนดูมีมิติดูสปอร์ตนะฮะคันนี้เนี่ยนะ อ่ะ มาชมที่ตัวรถนะฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะลูกค้านะ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะ เป็นลูกแก้วนะครับแล้วก็ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี นะครับเป็นเส้นมาให้เสร็จสับนะไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันโคมไฟหน้าเนี่ยแถมรมดำมาให้นะเพิ่มความหล่อดุดันนะความสปอร์ตมาให้นะฮะ นี่ฮะกระจังหน้านะครับเป็นสีแดงนะ ตัดด้วยเปลี่ยนตัว Piano Black นะครับนี่พร้อมกับตัวด้านล่างนี่นะฮะโอ้โหนะไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับสวยๆแบบนี้นะมีไฟ กลางวัน แอล อี ดี มาอีกห้าเม็ดนะโอ้โหหล่อไปไหนนะครับ ได้แท้เดิมแน่นอนนะลูกค้านะครับ นี่ครับสวยใสกริบกริบเลยเลขไมล์แปดหมื่นโลนะได้อะไรบ้างมาดูด้านข้างตัวรถนะให้ดูเหลี่ยมสีสันตัวรถก่อนนะครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับไม่มีบุ๋มนะฮะ ฝากระโปรงหน้านะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะโอ้โหสวยใสขนาดนี้นะฮะไปกันต่อนะฮะ ล้อแม็กอัลลอย two-tone เป็นใบพัดนะฮะนี่ฮะ two-tone นะเป็นเทาปัดเงานะยางเป็นปียี่สิบสี่ลูกค้า โอ้โห ต้องไปทำอะไรกันนะ อ่ะไปกันต่อนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานนะรถไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยตีลังกานะ มันโดนหลอดไฟพอดีนะ นี่ฮะแท้เดิมทุกบานนะ อ่ะไม่เป็นไรนะ หูกระจกแดงนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างมีมาให้เสร็จสับเรียบร้อยนะมือเปิดนะเป็นโครเมียมนะฮะมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ นี่นะ อ่ะมาชมที่ตัวรถก่อนนะใครชมทุกซอกทุกมุมนะใครสนใจใครหาอยู่นะพลาดไม่ได้กับคลิปนี้นะรับชมให้จบคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ใครสนใจเนี่ยนะโทรด่วนได้เลยศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะฮะ มันก็ นะ นี่ฮะโลโก้โตโยต้านะกระจกแท้เดิมฟิล์มติดให้ใหม่เสร็จสับเรียบร้อยรอบคันนะฮะภายในนะครับ นี่ฮะเป็น piano black นะครับ ร่องรอยมือเปิดไม่มีร่องรอยนะครับเเขาจะมีตัว แถบแดงนะครับดีไซน์ของตัวไฮนะครับ เป็นตัวแถบแดง match กับตัวเบาะหนังนะครับ หนังแล้วก็แถบแดงมาให้เช่นเดียวกันนะ นะครับ นี่รอบคันทุกทุกที่นั่งทุกเบาะนะเป็นดีไซน์ออกแนวสปอร์ตให้ ให้เห็นมิติของตัวรถว่าเออมันสปอร์ตนะต้องขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะครับ ไม่งั้นจะมองไม่เห็นเนาะนะฮะอ่ะ เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับทั้งตัวโครงสร้างแล้วก็ตัวบอดี้รถนะว่าสวยใสอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ โอ้มืดจริงๆนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะอาจจะมีเสียงฟ้าร้อง แทรกเป็นปะปายนะลูกค้า อ่ะ เปิดแฟลชช่วยแล้วกันนะฮะ นี่ใช้ ประตูนะน็อตประตูนะครับ ไม่มีเกาะ ไม่มีงัดไม่มีแงะนะครับ ตัวโฉมนี่เนี่ยเห็นไหม ก็จะมี โฟมซับเสียงนะซับซับเสียงลงนะครับไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารมาให้เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ นี่ฮะแผ่นเพจแผ่นเพจนะอยู่ข้างเสาประตูนะฮะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะตรงรุ่นแน่นอนนะฮะลูกค้า เห็นไหม ขออภัยที่ต้องสลับเปิดแฟลชปิดแฟลชนะลูกค้าเพราะว่าอืมครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ แล้วก็ถ้าจะรอให้สงบแล้วรีวิว ก็ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะได้รับชมกันทันหรือเปล่านะ นะฮะ นี่ฮะ หัวน็อต ไม่มีร่องรอยไขงัดแงะแน่นอนนะครับ นี่ฮะชายบันดงชายบันไดนะ ปกติมันจะต้องมีร่องรอยใช่ไหมเพราะว่า คนขึ้นลงนะครับ เนี่ยฮะดีไซน์เบาะนะครับเบาะฟูๆตึงๆนะครับไม่ปิไม่แตกไม่ขาดนะครับ นี่ดีไซน์สปอร์ตออกมาให้เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ มาดูกันที่ประตูหลังนะ พาชมรอบคันนะครับ นี่แผงประตูหลังนะฮะกระจกแท้เดิม เห็นไหม เปิดแฟลชก็จะต้องกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับน็อตแท้เดิมนะฮะ นี่ครับซอกน็อตซอกประตูนะนี่ฮะชายบันดงชายบันไดเป็นจุดสังเกตนะทำไมผมถึงต้องดูชายบันไดนะคนใช้งาน บางบ้านอาจจะใช้แค่คนเดียวบางทีอาจจะเป็นรถในครอบครัวเลยนะครับเวลาขึ้นลงเนี่ยตรงนี้โดนแน่นอนนะ ปลายรองเท้านะนี่ฮะก็จะมีสติ๊กเกอร์ใสกันรอยมาให้เสร็จสับนะนี่ฮะ ไม่ได้ติดตัว scuff plate สแตนเลสแต่เป็นสติ๊กเกอร์อย่างนี้กันรอยได้ดีกว่านะเพราะแนบ แล้วก็คุมมาถึงตัวนี้นะครับ อ่านี่ฮะสภาพตัวเบาะนะครับฟูๆตึงๆที่นั่งนะครับ นี่นะมีที่วางแก้วน้ำมาให้เสร็จสับนะครับ ดีไซน์เขานะดำตัดแดงนะฮะได้แดงคู่นะครับ ล้อแม็กอัลลอยนะแท้เดิมนะครับไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะฮะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะเป็นไงนะ เป็นรถไซส์เล็กให้ออปชั่นมาเหลือๆนะ โช้คนะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีรั่วซึมนะบางคงบางโคลนนะครับไม่มีร่องรอยการปะผุนะครับ นี่นะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน นะไม่อยากให้พลาดนะ ยางนะนี่ฮะยางปียี่สิบสี่นะลูกค้าเออเป็น Bridgestone นะครับใครสนใจก็ นะครับแนะนำเลยคันนี้นะฮะ ขออภัยต้องเดินหลบนิดนึงนะไหลสดมาพอดีนะฮะ เดี๋ยว ไม่ตีกัน นะครับ อ่ะมาชมกันต่อนะครับ ขออนุญาตนี่ด้านท้ายนะ อย่างที่แจ้งไปนะสีตัวจริงเนี่ยฉ่ำกว่าอีกเยอะเลยนะพี่นะครับนี่ด้านท้ายนะฮะเอ่อได้เซ็นเซอร์กะระยะถอยมาสองจุดแบบฝังนะเนียนมากนะฮะเนี่ยแทบจะกลมกลืนไปเลย ต้องเปิดแฟลชนะนี่ นะครับ แทบจะกลมกลืนไปเลยนะครับไม่พอนะได้กล้องติดรถกล้องถอยแท้เดิมมาอีกต่างหากนะ นี่มีทับทิมซ้อนแสงมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับดูมีมิติเลยนะครับตัวรถนะฮะ นี่ฮะหล่อๆเท่ๆอย่างนี้นะฮะเหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆนะครับ โคมไฟท้ายแท้เดิมนะครับไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะไม่มี น้ำค้างเข้าแน่นอนนะครับมีดีไซน์ตัวแถบโครเมียมซ้ายไปขวายาวๆเงาๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะโอ้โหสวยมากนะใครชอบสีแดงนะผมแนะนำเลยคันนี้นะ ประหยัดน้ำมันด้วยอะไรหาง่ายนะไม่จุกจิกนะ นะครับ ไฟเบรกตรงที่สามนะนี่อยู่ในกระจกไล่ฝ้าหลังมีมาให้เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับใครสนใจนะทักหาผมด่วนได้เลยนะคันนี้ ไปกันต่อนะนะครับเปิดฝาท้ายให้เสร็จสับร่องรอยเอ่อนี่ฮะ กัน ฝาท้ายนะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะ โหแม็ก ยางอะไหล่นะครับเครื่องมือแม่ลงแม่แรงมีให้เสร็จสับครบนะนะครับ นี่นี่สะอาดสะอ้านนะครับ แท้เดิมนะครับลูกค้า ร่องรอยเม็ดอาร์คนะครับเม็ดสปอตนะอยู่ครบอยู่แท้อยู่เดิมนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะครับ นะฮะ มัน ต้องสลับไปสลับมานะมันถึงจะเห็นจริงนะ นะครับ เนี่ยฟ้าฝน <laughs> ไม่เป็นใจแต่ต้องรีวิวนะครับขออภัยจริงๆนะเพราะว่า ตัวรถสวยงามขนาดนี้นะ เข้ามาอย่างนี้สีแดงฉ่ำๆแบบนี้นะครับ ไม่รอดแน่นอนนะฮะ นี่ฮะ แม็กอลอยแท้เดิมนะครับไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทนะฮะทั้งสี่ล้อนะ นี่มีเปิดนะครับ โอ้โห ถ้ามีตำหนิผมก็บอกตรงๆนะลูกค้าผมผมขออนุญาตนะไม่รีวิวหลบเลี่ยงไม่ พูดเอาใจ ก็หลากหลายนะบางทีลูกค้าทักทายกันเข้ามานะอยากได้สนใจแต่ว่าอาชีพไม่ชัดเจนนะหรือรายได้ไม่เพียงพอติดแบ็คลงแบ็คลิสต์นะผมต้องขออภัยจริงๆผมต้องบอกว่าได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะเป็น smart keyless นะนะครับเป็น push start นะอ่าดูแผงคนขับนะแผงประตูคนขับน่าจะใช้เยอะสุดละ เนี่ยตัวหนังสือตัวอักษรนะครับ ไม่เลือนไม่จางนะตัว piano black เนี่ยเป็นดำเงานะครับไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับแผงประตูตัว ดีไซน์เขาเนี่ยนะ ไม่มีลอกล่อนนะครับนี่ฮะหล่อมากเท่มากนะครับโอ้โห นะครับน็อตแท้เดิม ถ้าเปิดแฟลชมันก็จะสะท้อนหน่อยนะแต่มันก็จะเห็นนะ เนี่ยชายบันไดคนขับนะ มีนิดนึงออกอืมนี่ฮะ ไม่เลือนไม่จางได้อะไรบ้างนะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะมีตัวกันลื่นไถลมาให้นะครับมีเป็น push start นะ พวงมาลัย multifunction นะครับ รับสายวางสายนะครับเพิ่มเอ่อเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องเปลี่ยนโหมดนะครับ อ่ะขออนุญาตขึ้นด้านในนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะ นะฮะนี่ฮะตัวเรือนไมล์นะครับดีไซน์เขา ลม แดงมาให้เสร็จสับ ถ้าไม่เปิดแฟลชก็ไม่ได้มัน เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ดีไซน์ออกแนวสปอร์ตนะครับจอ touch screen แท้เดิมโรงงานนะครับนี่ติดมาให้กล้องถอยหลังเนี่ยจะมีเส้นกราฟิกให้ด้วยนะนะครับเส้นบอกอระยะนะครับ แอร์ auto นะเป็นปุ่มสัมผัสนะฮะนี่ฮะ auto กดตรงกลางเลยนะเขาจะปรับอุณหภูมินะครับให้เองแล้วก็จะบอกตัว ว่ากี่องศาเนี่ยที่หน้าจอ นะครับนี่ ฝ้าสะอาดสะอ้านนะลูกค้า นะฮะ ฝ้าสะอาดสะอ้านนะครับรอบคัน อ่ะ โอเคนะมาดูกันนี่คอนโซลคอนโซลนะไม่ได้เป็นที่วางเอกสารที่วาง พัสดุปากกงปากกากุญจงกุญแจนะเนี่ยไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะได้ไปสวยๆใสๆเลยนะครับ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า High นะครับคันนี้ปี สิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลนะ สนนราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน นะ สนใจทักมาด่วนๆเลยนะครับ ของสวยๆงามๆแบบนี้อยู่ไม่นานนะ นี่ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะจะได้รู้กันรอบคันเลยว่า รอบคันสวยแล้วตัวเครื่องภายในห้องเครื่องสวยงามไหมนี่ครับ เครื่องเนี่ย ได้เป็นเครื่องหนึ่งยนต์เครื่องยนต์พันหนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะฮะ นะครับ แต่เกียร์เนี่ยเปลี่ยนเป็นเกียร์ซูเปอร์ ซี วี ที เจ็ด speed เรียบร้อยนะนี่ฮะ วี วี ที ไอ ฝาเขียวนะเป็นเกียร์เจ็ด speed นะ ประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวประเก็นฝาโครงฝาเครื่องนะครับไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนนะคราบน้ำมงน้ำมันไม่มีนะฮะ เนี่ยฮะให้ชมรอบคัน สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะน็อตกงน็อตแก้มนะน็อตฝากระโปรงนะอยู่ครบอยู่ดีนะโคมไฟหน้าแท้เดิมนะเนี่ยฮะ ยี่ห้อนะไทโคอิโตะเห็นไหม นะครับต้องเป็นของซัพพลายเออร์เขานะจะมีทั้งซ้ายและขวานะฮะเพราะว่าถ้าโดนชนโดนแปะเปลี่ยนมาเนี่ยเขาจะใช้เป็นของ โอ อี เอ็ม โอ อี เอ็ม มันจะไม่มียี่ห้อโลโก้อยู่นะครับฝากระโปรงนะกันความร้อนไม่เปื่อยไม่ยุ่ยไม่ตกท้องช้างนะครับนะ นะฮะสภาพเครื่องนะครับ สายไฟท่อยางนะครับไม่มีร่องรอยของหนูกัดแทะนะไม่มีการรั่วไหลของของเหลวน้ำมันต่างๆนะครับนี่นะครับเสร็จสวยสมบูรณ์นะครับคันนี้นะครับใครสนใจนะรีบโทรหาผมได้เลยนะหรือ add ไลน์มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะเซลดิ่งก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นิดนึงนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับแล้วก็จะได้เป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าผมอัพคลิปรถเข้าใหม่แล้วนะมันจะได้เด้งไปแจ้งเตือนนะถ้าสนใจก็ดูต่อถ้าไม่สนใจก็ปัดทิ้งได้เลยนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ